อันนี้นะครับ อย่างเช่นว่า อันนี้คือเลขแปดใช่ไหมครับสมมุติถ้าเราต้องการจะอธิบายว่าอะไรผลรวมให้ได้เลขแปด
อ่า
สามบวกสองบวกหนึ่ง สาม สี่ ห้า ให้แปดป่ะเนี่ย ไม่แปด เพราะมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ถ้าเราทำไงให้ได้แปดก็คือ <coughs> สาม บวกกับห้า
แปด
อันนี้เป็นแปดก็คือมันเท่ากันเนี้ยก็แปลว่าถูกต้อง เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
นี่คืออะไรคะอาจารย์
เอ่อ แมนดาร่าครับ แมนดาร่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการการทำงานศิลปะนะครับ แล้วก็ตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้สูงอายุนะครับ
ยังไงบ้างวิธีการ
หลักการของมันก็คือมันเป็นเวลโครครับ ก็คือตีนตุ๊กแก
เออเออ
อ่าฝั่งหนึ่งตีนตุ๊กแกฝั่งหนึ่งเป็นสักหลาด แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยเราทำใช้ตัวตัวแบ่งเนี่ยมาหกช่องนะครับ มันจะมีสี่ช่องกับหกช่องวันนี้เอาหกช่องมา ก็คือทำหนึ่งช่อง แล้วก็ทำซ้ำไปอีกห้าช่อง ทำไงออกก็ออกมาสวย เพราะมันเป็นหลักการของการซ้ำแบบมันดาร่า อันนี้มันเป็นรางลูกแก้วอะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราว่าไปแล้วเนี่ยก็คือสำหรับผู้ใหญ่เล่นเล่นร่วมกับเด็กนะครับ เราจะมาวางแผนกันว่าเราจะประกอบยังไงดีให้ลูกแก้วเนี่ยมันวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างได้ โดยที่ไม่หยุดไม่ไม่สตั๊กใช่ไหมฮะไม่หยุดตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็จะดูว่าเออสมมุติถ้าประกอบอย่างนี้แล้วนะ
เออ
เราปล่อยปล่อยลงมาใช่ไหมฮะอย่างนี้เออเราได้นะฮะถ้าว่ามันติดคาอยู่เลยตรงนี้แล้วมันไม่ไปไหนเนี่ยแสดงว่าคุณประกอบไม่ดีแล้วต้องวางแผนใหม่ครับสวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์พรเทพเลือดเทวศิรินะครับ จากแบรนด์แคมอิทนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ Nifty Elderly สำหรับผู้สูงอายุครับ แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถจะคงไว้ซึ่งสมรรถนะต่างๆของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญาความคิดใช่ไหมฮะ แล้วก็พวกอารมณ์ความรู้สึกและสุนทรียภาพ ตลอดจนพวกกล้ามเนื้อใหญ่กล้ามเนื้อย่อยนะครับ การควบคุมกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยคงไว้ซึ่งสมรรถนะต่างๆเหล่านี้ได้ อันนี้คือเป็นของเล่นที่เน้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่เล่นร่วมกับเด็กได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับตายายปู่ย่าเล่นกับหลานนะครับ ก็สามารถจะเล่นด้วยกันได้ เพราะว่านี้มันเป็นลักษณะของแบบเลขไทยนะครับ เลขไทยเนี่ยมันอย่างเช่นว่า อันนี้คือเลขแปดใช่ไหมครับสมมุติถ้าเราต้องการจะอธิบายว่าอะไรผลรวมให้ได้เลขแปด
อ่า
สามบวกสองบวกหนึ่ง สาม สี่ ห้า ให้แปดป่ะเนี่ย ไม่แปด เพราะมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ถ้าเราทำไงให้ได้แปดก็คือ <coughs> สาม บวกกับห้า
แปด
อันนี้เป็นแปดก็คือมันเท่ากันเนี้ยก็แปลว่าถูกต้องนะครับ หลักการง่ายๆ โดยการใช้ตัวเลข หนึ่งถึงเก้า เนี่ยเอามาใช้ในการออกแบบเท่านั้นเอง ตรงไปตรงมาแล้วง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็สลับไปสลับมามี solution ในการที่จะ
ใช่ครับสลับไปสลับมา ถูกต้องครับ
ได้ที่มาของผลลัพธ์นี้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่สี่บวกสี่หรืออะไรต่างๆใช่ไหมให้เขาได้ลับสมองว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เวลาจัดเก็บเนี่ยมันก็จะอยู่ในในถาดรวมนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบโมดูลก็คือหนึ่งเนี่ยมันก็คือหนึ่ง หนึ่ง unit สองคือสอง unit สาม unit เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวางรวมสามารถจะเก็บลงในลงในกล่องหรือ packaging เนี่ยได้อย่างมีระเบียบทีเดียว
อืมดูสวยงามดูเรียบร้อย
นะครับ ใช่ครับดูสวยงามดูเรียบร้อยด้วย แล้วก็เอามาเล่นเพื่อทบทวนความจำนะครับ แล้วก็ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้คิดเลขในใจ คิดเลขในใจแล้วก็เอามาทดสอบความถูกต้องด้วยการประกอบกันดูใช่ไหมครับอันก็จะเป็นของอะไรที่มันง่ายๆอนาล็อกนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ แล้วก็ในโครงสร้างของมันเนี่ยไม่มันไม่หลุดนะฮะเวลาประกอบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะหลุดออกจากกันได้
อ๋อ
มันไม่หลุด เพราะมันมันมีโครงสร้างของการการล็อกมันอยู่นะครับล็อกแบบหลวมๆเพราะว่าตัวนี้มันถอดไปถอดมาได้นะครับ
ค่ะ แต่เขาก็เกี่ยวกันได้อยู่
ใช่ครับ
อา ๆ
ด้านนี้เป็นเลขไทย อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นอาราบิกนะครับ
อ๋อ ๆ มี สองเวอร์ชัน
เราสามารถจะ <laughs> ใช่ครับ เราสามารถจะเล่นในสองมิติได้
อา
จริงๆเรามีทั้งนับไทย นับจีน นับเกาหลีก็มีนะครับ
อ๋อ ๆ ๆค่ะ
มีหมดเลยนะครับ แต่วันนี้เอาเอาแต่นับไทยมานะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
เอ่อ แมนดาร่าครับแมนดาร่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการการทำงานศิลปะนะครับ แล้วก็ตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้สูงอายุนะครับ
ยังไงบ้างวิธีการ
หลักการของมันก็คือมันเป็นเวลโครครับ ก็คือตีนตุ๊กแก
เออ ๆ
อ่าฝั่งหนึ่งตีนตุ๊กแกฝั่งหนึ่งเป็นสักหลาดเพราะเวลโครหน้าใหญ่ๆเงี้ยมันไม่มีอะครับ
ค่ะ เออๆ
เพราะฉะนั้นเราใช้สักหลาดมาเป็นตัวทดแทน แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยเราทำใช้ตัวตัวแบ่งเนี่ยมาหกช่องนะครับ
ค่ะ
มันจะมีสี่ช่องกับหกช่องวันนี้เอาหกช่องมา ก็คือทำหนึ่งช่อง แล้วก็ทำซ้ำไปอีกห้าช่องทำไงออกก็ออกมาสวย เพราะมันเป็นหลักการของการซ้ำแบบมันดาร่า
อ๋อ
เป็นศิลปะทิเบตนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำออกมาแล้วมันสวยเสร็จไม่พอเราเอาไปตกแต่งบ้านนะครับ
เป็น wallpaper สวย
เอาไปเป็น wall
ๆ
wall hanging ได้นะครับ สวยๆได้อีกนะครับ เบื่อหรือออกให้หมดประกอบใหม่ก็ยังได้ นะครับ
คือยังไงก็ได้ขอให้มันอยู่ในที่เราทำเป็น
ถ้าเกิดว่า ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ จะนอกออกในในออกนอก หรือว่าจะทำทีละก้อนได้หมด
หรือจะวางสลับหัวอะไรยังไง
ใช่
มันก็กลายเป็นอีกรูปแบบใหม่
ใช่ครับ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 
ก็ยังดูสวยเหมือนเดิม
มันคล้ายๆกล้องคาไลโดสโคปอะครับที่หมุนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
อา ค่ะ
แบบนั้นเลยนะครับ
ตัวนี้จะฝึกใน จะ จะให้ประโยชน์ใน ในด้าน
ในเรื่องสุนทรียภาพและและความรู้สึกทางด้านจิตใจเขาทำสำเร็จเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองไงครับ
อ๋อ ค่ะๆ
เพราะว่าเวลาเขาเขาเขาใช้แล้วเนี่ยเขาอวดลูกหลานเนี่ยว่าเนี่ยฉันทำสวยไหมใช่ไหมฮะเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ
แล้วก็ไปท้าทายเด็ก ๆเป็น challenge ได้ด้วยว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ลองทำดูไหม หรือทำแข่งกันไหม ใครจะทำสวยกว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ถ้าเบื่อเราก็รื้อออกใช่ไหมฮะแล้วทำใหม่ได้นะครับ
แล้วไอ้ที่ว่าเสริมกล้ามเนื้อเออยังไงคะ
ส่วนชิ้น ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเอ่อ อันนี้มันเป็น รางลูกแก้วอะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราว่าไปแล้วเนี่ยก็คือ สำหรับผู้ใหญ่เล่นเล่นร่วมกับเด็กนะครับ เราจะมาวางแผนกันว่าเราจะประกอบยังไงดีให้ลูกแก้วเนี่ยมันวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างได้โดยที่ไม่หยุด
อาจารย์ทำให้ดูด้วย
ไม่ไม่สตั๊กใช่ไหมฮะไม่หยุดตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็จะดูว่าเออสมมุติถ้าประกอบอย่างนี้แล้วนะ
เออ
เราปล่อยปล่อยลงมาใช่ไหมฮะอย่างนี้เออแล้วได้นะฮะถ้ามันติดคาอยู่เลยตรงนี้แล้วมันไม่ไปไหนเนี่ยแสดงว่าคุณประกอบไม่ดีแล้วต้องวางแผนใหม่นะครับ เพราะช่วงนี้มันสามารถจะเป็นเป็นโมดูลนะครับมันถอดออกมาได้หมดนะครับจับชนเฉยๆก็ได้นะ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเล่นเล่นร่วมกับเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเล่นคนเดียวแล้วเล่นเสร็จแล้วเนี่ยวางไว้บน coffee table เขาเบื่อเบื่อเขาก็มาจัดวางใหม่ดูแล้วก็ลองวางเล่นดูใช่ไหมฮะมันก็ทำให้เขารู้สึก ไม่มีพฤติกรรมเนือยนิ่งอะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าต้องต้องเล่นต้องทำตลอดใช่ไหมฮะจะรู้สึกสนุกกับมันได้ <laughs> ทำนองนี้ครับ
คือรูปแบบก็คือปรับปรับปรับได้ได้เหมือนกันอีก
ใช่ครับใช่ครับอย่างเงี้ย stuck ละนะฮะเออ
ตามที่เราจะ ออกแบบของเราว่าเราอยากให้มันเป็นทิศทางไหนยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ประมาณนี้ครับ
เล่นพวกนี้หรืออะไรที่เราคุยกันถึงเนี่ยมันมีช่องทางในการเข้าถึงหรือมีวางจำหน่ายหรืออะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เนี่ยเอ่อเราจำหน่ายผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็เป็นแบบ ติดต่อโดยตรงนะครับกับผู้ขาย
ค่ะที่ไหนจะไม่มีช่องทางโซเชียลหรือเบอร์ติดต่ออะไรไหม
มีครับในในนี้ครับใน Clamp It นะครับ
อ่า
Clamp It อันนี้
งั้นเอาไว้ตอนท้ายให้เนาะ
นะครับ ครับสามารถจะติดต่อได้ครับ แล้วก็ งานนี้ก็คือจะมีงานพัฒนาต่อเนื่องไปอีกนะครับอีกประมาณ ห้าหก ชิ้นนะครับจนจะช่วงจบชุดนี้แต่ตอนนี้ยังต้องอุบไตด้วยก่อน
แรกรู้สึกว่าจะเป็นของเล่นเด็กเสริมพัฒนาการ
อ๋อครับใช่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเป็นแบบผู้ใหญ่ เล่นคนเดียวหรือเล่นเล่นกับผู้ใหญ่ด้วยกันหรือว่าผู้ใหญ่เล่นกับเด็ก
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองในเรื่องของกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่ที่เราทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อแก้ pain point ในเรื่องไหนเป็นพิเศษที่เราแอบคาดหวัง
Pain pain point อันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเราต้องการคงไว้ซึ่งสมรรถนะ คือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยหยุดพฤติกรรมเนือยนิ่งก็คือนั่งเฉยๆมองไฟเพดานเนี่ยก็คือไม่ได้ละถ้าเรามีของให้เขาทำเนี่ยเขาก็จะรู้สึกต้องต้องต้องทำให้มันสำเร็จ อะไรที่มันง่ายๆทำแล้วออกมาสวยๆมันก็เกิดรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเอง เห็นมีความภาคภูมิใจในตัวเองไปอวดคนนู้นคนนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดความเบิกบานแล้วก็ความรู้สึกที่ดีในอารมณ์อะไรเงี้ยครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่เราแอบกลัวมากในภาวะ สมองเสื่อม
ใช่ครับ
ซึมเศร้าอะไรต่างๆไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยในการเบรกไม่ให้ไปสู่ภาวะนั้นได้
ใช่ครับ เอ่อ เรียกว่าน่าจะชะลอให้ช้าลงงั้นก็น่าจะพอได้นะครับแต่ว่าให้การรักษาเนี่ยมันคงไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เครื่องมือการแพทย์
คือถ้าเป็นแล้วก็ต้องรักษาไปใช่ไหม
ใช่ครับมันอยู่ในภาวะเสื่อมก็คือ มันจะเสื่อมลงแต่ถ้าเราหาวิธีอะไรที่เราทำสามารถทำให้คงไว้สร้างสมรรถนะใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ให้มันแย่ลงไปกว่านี้ ก็น่าจะดีกว่า ซึ่งของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยปีนี้ก็ได้รับรางวัลดีเด่นนะครับ ในส่วนของ นักประดิษฐ์คิดค้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ทางวช.กำหนดรางวัลนี้ให้เรานะครับ